ศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมศาสตราจารย์โกวิท พวงงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคพลังท้องถิ่นไทยนครศรีธรรมราช วันนี้ผมขอหารือท่านประธานสภามีเรื่องสำคัญที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชผมในฐานะที่เป็นชาวนครศรีธรรมราชมีความห่วงใยและอยากเรียกร้องต่อท่านประธานว่าการเกิดน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนี้มีความเสียหายและก็มีความเดือดร้อนของพี่น้องทั้งชีวิตและทรัพย์สินถ้าท่านประธานสภาดูจากคลิปเนี่ยมีความห่วงใยมากเพราะว่าน้ำเชี่ยวกราดจากต้นน้ำที่อยู่ในเขตเทือกเขาผ่านอำเภอหลายอำเภอเช่นอำเภอลานสกาอำเภอนบพิตำอำเภอช้างกลางอำเภอพรหมคีรีเป็นต้นน้ำเหล่านี้ทำให้ถนนตัดขาดสะพาน ใช้ไม่ได้นะครับการขาดแคลนอาหารน้ำทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยผมก็คิดว่าแม้ว่าทางราชการโดยเฉพาะหน่วยราชการต่างๆที่ระดมความช่วยเหลือผู้ว่าราชการจังหวัดก็เข้าไปช่วยแต่อย่างไรก็ตามผมอยากพูดสักนิดหนึ่งว่าทางไปบ้านผม ตั้งแต่บ้านตาลเป็นต้นไปเนี่ย ใช้การไม่ได้ถนนชำรุดสะพานอะไรก็ลำบากมากในการสัญจร จึงเรียกร้องไปยังหน่วยที่เกี่ยวข้องช่วยเยียวยา ทั้งเรื่องของถนนหนทางทั้งเรื่องของสะพานที่ชำรุดซึ่ง สัญจรมาอย่างในตัวเมืองและตัวเมืองเองของนครศรีธรรมราชก็ได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกส่วนช่วยระดม เข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดยเฉพาะรัฐบาลถ้าได้ ให้เรื่องนี้เป็นวาระเร่งด่วนที่มีความสำคัญต่อพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับที่จะช่วยกันทุกฝ่ายก็ขอบคุณท่านประธานที่ให้โอกาสได้เสนอความเดือดร้อนของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชครับขอบคุณครับ
ครับต่อไป